ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้า by น้ามูมูนะครับ คู่นี้ก็มาสบายๆ <laughs> มาดึกครับ สองทุ่มสิบสาม นาทีนะครับ ก็คู่ที่เลือกมาเนี่ย คู่นี้ผมตั้งใจจะวิเคราะห์ในเรื่องของฟุตบอลสกอร์นะครับ ก็อยู่ในศึกเกาโชซีเรียอิตาลีนะครับ เตะตี 2:45 จะเป็นการพบกันระหว่างอัตแลนตาเจอกับเอซีมิลานนะครับ ก็ราคาล่าสุดนะครับ ราคาล่าสุดเนี่ย ยังอยู่ที่เจ้าบ้านอัตแลนตาเป็นต่อหน้าปอปานะครับ คือจริงๆมันก็ เริ่มออกสตาร์ทก็ปอลบ10นะครับ มาตอนเนี้ย มันทำท่าจะเป็นปอขาวนะครับ มันทำท่าจะเป็นปอขาว เพราะว่าทางฝั่งของ ทีมรองก็คือเอซีมิลานเนี่ยมันไปน้ำแดงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสที่ อัตแลนตาจะเป็นปอขาวนะครับ ปอขาวก็คือ10ได้8อยู่อัตแลนตาใช่ไหม แล้วก็อยู่มิลานเนี่ย10ได้10นะ อันนี้ราคาที่โต๊ะพับน่าจะเปิด แต่ถ้ามันเป็นราคาหน้าบอร์ดเนี่ยอยู่ต่ออัตแลนตาเนี่ยมันได้9นะ เข้าใจตรงกันเนาะ ทีนี้ ถ้าดูในชุดของ fixed odds นะครับ ถ้าดูในชุดของ fixed odds เนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยที่ราคาแบบว่า หน้าเสมอ X กับหน้าของบอลรองเนี่ยมัน ดูแล้วน่าจะสู้ได้ แต่แม่งสู้ไม่ได้เวลาลงไปอ่ะ คือจริงๆถ้าดู fixed odds หน้ารองมิลานนะ มันหน้ารองมิลานนะ แต่ว่า จากประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีราคาแบบเนี้ย บอลต่อแม่งชอบมา <laughs> นะ ทั้งที่ถ้าดูตามตัวเลขอ่ะ เฮ้ย มิลานได้ลุ้นนี่หว่าใช่ไหม แต่จริงๆเนี่ย คู่เนี้ยเหนืออื่นใดเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่บอลสกอร์ ถึงแม้ว่า ไอ rate โดยรวมเนี่ยมันอาจจะไม่สวยนะครับ อาจจะไม่สวยนะ อาจจะไม่สวยเพราะว่า ในเรื่องของ พูครึ่งแรกก็ไม่สวยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ correct score ก็ดูเหมือน ก้ำกึ่ง จะว่าไม่สวยก็ไม่เชิงนะครับ จะว่าไม่สวยก็ไม่เชิง แต่ว่า เรทมันไม่ค่อยเด็ดขาดนะครับ มันไม่ค่อยเด็ดขาด แล้วก็ การจ่ายในเรทของจำนวนรวมของประตูก็ดูต่ำๆนะครับ double chance การเสียประตูไม่เสียประตูก็ดูธรรมดานะครับ ไม่ได้เด่นอะไรนะครับ แต่ที่ผมมองอ่ะ ผมมองว่า ไอ้คู่เนี้ยทั้งอัตแลนตาแล้วก็เอซีมิลานเนี่ย ถ้าแยกโดยสถิตินี่เอาเราเริ่มกันที่สถิติการเจอกันนะ20 เกมย้อนหลังที่บ้านของอตาลันตาเนี่ยเพื่อนๆหาดูดิ แม่งแทบจะการันตีที่2ประตูบวกบวกเลยอะ เนี่ย20 ปีนะ สถิติการเจอกัน20 ครั้งเนี่ยดูดิ มี 1-0 อยู่กี่ทีเนี่ย1ที มี2ทีเท่านั้นเองอะ จาก10จาก20เพราะฉะนั้นน่ะ18เนี่ยก็คือ2บวกบวก อีก2ครั้งนี่ก็ยังไม่ใช่0-0นะเป็นสกอร์1เม็ดใช่ไหม เพราะงั้นนะดูแล้วยังไงก็ตามได้ทุกราคานะคู่นี้ คือถ้าโอกาสที่ว่า ครึ่งหลังเนี่ยมันยัง 0-0 แล้วก็ เปิดมาที่1ลูกใช่ไหมไม่ใช่เปิดมาคือไหลอะรอที่1ลูกไล่ลงไปอะ1ลูกครึ่งครบลูกครึ่งลูกอะ ก็ยังน่ากดอยู่ดีสำหรับสายที่ชอบรอราคาแบบนี้ในครึ่งเวลาหลังนะครับ เพราะดูจากสถิติเจอกัน20ครั้งเนี่ยไม่เคยเสมอ 0-0 เลย น้อยครั้งมากนะครับแล้วดูดิ สกอร์สูงแรกนะครับ มีแค่5ครั้งเอง ที่ ออก under ก็คือครึ่งแรกไม่ยิงอ่ะ อีก15ครั้งอ่ะยิงครึ่งแรกโอ้โหเปอร์เซ็นต์ก็สูงอยู่แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็สูงอยู่แล้วอันนี้ดูแค่สถิติการเจอกันนะ ยิ่งถ้าฤดูกาลนี้เราไปดูสถิติของทั้งคู่นี่ยิ่งชัดแจ้งเลยครับ คือทั้งยิงทั้งแจกทั้งจ่ายทั้ง2ทีมเลยเราไปดูกันที่อตาลันตาก่อน อตาลันตาเล่นในบ้านฤดูกาลนี้มันโคตรดุ โคตรโหด ดูเลยครับ เล่นไปทั้งหมด6เกมเนี่ยพวกเขาชนะได้ถึง5เกมนะครับชนะได้ถึง5เกม ออกสกอร์สูงแรกก็5จาก6เกมนะครับ แล้วดูลูกที่อตาลันตายิงเนี่ย2บวกยังใช้ยังน้อยไปนะ <laughs> ดูแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ยิงไม่ว่า ค่าเสียด้วย6เกมเนี่ยยิงทุกเกมในบ้านแล้วก็เสียประตู5เกมในบ้านเล่นคือ ถ้าดูจากลักษณะแล้วก็ผมเคยดูแวบๆอยู่คือมันเล่นบุกอ่ะ เพราะฉะนั้นมันพร้อมจะเกมมันเปิดมันพร้อมจะได้มันพร้อมจะเสีย แต่ว่าเพียงแต่ว่า เกมรุกมันค่อนข้างคมแล้วก็ โอกาสในการเข้าทำมันเยอะไงเพราะฉะนั้นมันก็ยิงเยอะแต่ว่าก็อย่างว่าก็รั่วนะครับก็รั่วนะ ในขณะเดียวกันเอซีมิลานนะครับ เล่นเกมเยือนฤดูกาลนี้ ยิงดีจริงๆ6 2 4 5 6 6 เกมเยือน ยิงทุกเกมแล้วก็ออกสกอร์สูงแรกทุกเกมเลยเนี่ยโอกาสที่มิลานจะยิงครึ่งแรกอ่ะสูงนะครับ เพราะงั้นเมื่อคู่นี้มาเจอกันมาปะกันเนี่ย ผมก็เลยมองว่าเฮ้ย เราพยายามมองว่ามันน่าจะมี 2 ประตูไหมเป็นไปได้ เพราะว่า อตาลันตามันยิงทุกนัด ถ้าเราการันตีว่ามี 1 เม็ด ไอมิลานก็ยิงทุกนัดในการเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ย มันน่าจะมี 2 บวกนะ อันนี้เอาแบบกำปั้นทุบดินนะ ตามสถิติตัวเลขเลย ก็ทั้งคู่มันเปิดเกมแรกเนี่ย แล้วมิลานเนี่ยมันพร้อมจะยิงได้ แล้วมันก็พร้อมจะเสียด้วย เช่นเดียวกันเลยคู่เนี้ย โอ้ถ้าคู่นี้นะ ไม่มีสกอร์คือ 0-0 นะ มันเวอร์จริง <laughs> เป็นไปไม่ได้นะ ในความรู้สึกผมถึงแม้ว่า ไอ rate ราคาพูมันจะไม่ค่อยสวยอะมันจะไม่ค่อยสวยอะแต่ว่า ด้วยสถิติทั้ง 3 ตารางเนี้ย สถิติการเจอกันสถิติในบ้านของอตาลันตาแล้วก็ สถิติของมิลานในการเล่นเป็นทีมเยือนมันสวยสวยสุดเลยอะนะ และถ้าไปดูตารางคะแนนประกอบเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า เกมรุกของอตาลันตายังไงมันก็ต้องเปิดวันนี้มันไม่แบบ เล่นแบบติดชึ่งแน่ เพราะว่าถ้าอตาลันตาสามารถเปิดบ้านเอาชนะเอซีมิลานได้เนี่ย พวกเขาจะขึ้นไปอยู่จ่าฝูงครับ จะแซงนาโปลีไปก่อน เตะมากกว่าก็ช่าง แต่ขึ้นไปก่อนมี 34 แต้มนะครับ ในขณะที่ มิลานวันนี้ ถ้าแพ้ก็หลุดวงโคจรนะครับ แต่ถ้า สามารถ ฮึดฮัดขึ้นมาเอาชนะอตาลันตาได้เนี่ย มามี 25 ยังได้ลุ้นฟุตบอลยุโรป ทั้งถ้วยเล็กกลางใหญ่อะใช่ไหม เพราะถ้ามี 25 นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ละแต้มมันไม่ถูกทิ้งมาก เพราะงั้นต่างฝ่ายต่างที่ ไม่ยอมกันอะ คือถ้ามันมีประตูทีมใดทีมหนึ่งนำเนี่ยอีกทีมแม่งเปิดเกมใส่หาแน่นอน โอกาสเนี่ยผมมองว่า คู่นี้สกอร์สูงแรกน่ามา หรือถ้าไม่มาเนี่ยก็ย้ำหลัง ไม่น่ารอดอะผมมองว่านะ เพราะเกมดูเกมรุกของอตาลันตาในบ้านดิ6ชนะ5แพ้1ยิงได้20เสีย8ชนะมา4เกมติดแล้วนะครับ ในขณะที่ มิลานนะครับเกมเนี่ยดูครับเล่นเกมเยือนเนี่ย ได้10เสีย10อ่ะชอบแบบเนี้ยบอลสกอร์อ่ะ คือไม่ใช่ว่ายิงเขาได้แต่ตัวเองเหนียวก็ไม่ใช่เห็นไหมเนี่ย คือพร้อมยิงพร้อมจ่าย พร้อมแจกอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นคู่นี้ผมขอเลือกเป็นบอลสกอร์เลยอะนะ ขอเน้นไปที่บอลสกอร์นะครับ เน้นบอลสกอร์เนาะ ก็ สูงแรกนะครับสูงแรกเนี่ยอยู่ที่1ลูกครึ่งควบนะครับ แล้วก็ครึ่งลูกนะซึ่งณปัจจุบันเนี่ย จะเห็นว่าสูงแรกเนี่ยเขาเปิดมาที่ลูก75แล้ว คือ 4-5 นาทีแรกเนี่ย คือตอนนี้ก็กดได้แล้วนะครับ มันเป็นไปตามกฎของพวกเราก็คือ ผมจะให้ไว้ประมาณ 0.75 บวกบวกอยู่แล้วสำหรับน้ำอะนะ สำหรับน้ำอะนะ ซึ่งณปัจจุบันก่อนเตะมันก็ได้แล้ว แต่บางท่านเนี่ย สะดวกอยู่หน้าจอก็จะรอได้ รอไปอีกนะครับ น้ำมันก็จะดีขึ้น ลูกมันก็จะดีขึ้นใช่ไหม และถ้าสูงแรกไม่มานะครับ คู่นี้ยังไงก็น่าจะอยู่ประมาณลูกครึ่งนะ ย้ำหลังทันทีเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะถึงลูกครึ่งควบ2นะ น่าจะอยู่ที่ลูกครึ่งนะ เพราะฉะนั้นย้ำหลังทันทีเนี่ยมันก็จะมีลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ลูกควบเนาะ แล้วก็1ลูกไล่ลงไปจนถึง ครึ่งควบครึ่งลูกอะเนาะ ซึ่งผมว่าคู่เนี้ย 0-0 ไม่น่าจะมีนะครับ 0-0 เนี่ยไม่น่าจะมี น่าจะมีสกอร์นะครับ เพราะงั้นครึ่งหลังเนี่ย ถ้าบางท่านครึ่งแรกนะ ครึ่งแรกผมไม่เอา บอลใหญ่มันอาจจะติดชึ่งกัน แล้วมันมาอัดครึ่งหลัง ถ้าครึ่งแรก 0-0 มาอัดครึ่งหลังก็รออีกก็ยังได้ เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกัน การแบบ ให้ทัศนะบอลสกอร์เนี่ย ผมให้เป็นภาพรวมๆว่าโอกาสเนี่ยมันสูง แล้วก็ ลักษณะของการลงทุนในแนวผมว่ามันเป็นทรงนี้นะครับ แล้วก็ตามหน้างานมันก็จะไปเป็นอีกแบบหนึ่งอะ สำหรับท่านที่รอจังหวะ รอลูก รอน้ำ รอนู่น รอนี่ อะไรเงี้ย มันแล้วแต่ <laughs> สำหรับผู้ที่ผ่านสมรภูมิรบมาเยอะอะเนาะ มันก็จะมีเทคนิคของแต่ละคนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าถามบอลเต็งเหรอ บอลเต็งผมยังคิดว่าสูสีนะ มิลานอาจจะไว้ลายก็ได้นะครับ เพราะว่า แพ้แล้วมันหลุดวงโคจรไง อย่างที่บอกอะ เพราะงั้นมันก็พยายามสู้แหละ มันพยายามสู้แหละ คือ แต่ด้วยเรื่องของสกอร์ทั้งคู่มันอย่างว่ามันลุยใส่กันน่ะ เพราะงั้นเนี่ย ผมว่าถ้าจะเลือกอะ ผมเลือกบอลสกอร์มากกว่านะ คู่นี้เลือกมาโดยเฉพาะ ไม่ได้เลือกมาสำหรับบอลเต็งนะครับ แต่ว่าถ้าบางท่านบอกว่า เฮ้ยนะ มาถึงขั้นนี้แล้ว ขอจักนิดนึง <laughs> ขอจักนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่บอกอะ ถ้าราคามันอยู่ทรงเนี้ย ผมว่าอตาลันต้าไม่แพ้นะ เนี่ย เจอราคาแบบเนี้ยวิ่งลองทีไรโดนทุกที วิ่งลองทีไรโดนทุกที ใครไม่ซีเรียสเนี่ย นี่เสมอ 6-1 นี่ สำหรับเพื่อนๆหน้าบอร์ดนี่ สบายใจเลย นี่ สบายใจเลย หรือถ้าท่านไหนไม่ซีเรียสเรื่องเสียหูแหว่ง ก็ยังน่าอยู่อตาลันต้านะ ผมมองว่านะ เต็มที่ก็เสียหูแหละ กับถ้า ใครไม่ซีเรียสก็อยู่ที่เสมอ 6-1 ประมาณเนี้ยนะ แต่เน้นสกอร์นะ คู่นี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง เน้นบอลสกอร์นะครับ ประมาณนี้ยังไงก็ รบกวนเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ก็ ช่วยๆกันนะต่างฝ่ายต่างช่วยกันนะส่วนท่านไหนที่ต้องการ เป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับอยากจะสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านก็สามารถแอดมาได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดนะมูนะครับ TDETNAMOO เนาะประมาณนี้เดี๋ยวผมไปโพสต์ให้ สองทุ่มครึ่งแล้ว <laughs> นะก็โชคดีทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ